Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน้ำก็จะพามาดูกิจกรรมที่โรงเรียนปรางค์ทองวิทยานะคะ ได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ มีการประกวด การแต่งตัวแฟนตาซีนะคะ นี่หลากหลายเลย ส่วนคุณครูของเรานะคะ ก็จัดเต็มไม่แพ้เด็กๆกันเลยนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ แต่ละคนดุกดิกน่ารักกันเลยค่ะ บรรยากาศของการเปิดงานนะคะ ก็คณะคุณครูก็จะเดินเปิดตัวมานะคะ เพื่อที่จะร่วมงานเปิดงาน แล้วก็เพื่อจะอวยพร แล้วก็ส่งความสุขให้กับเด็กๆกันค่ะ
อ่ะขอเสียงหน่อยค่ะนักเรียน ค่ะ ผู้อำนวยการพยากรศรีชีนะคะและรองผู้อำนวยการปัญญาวดีอินทรักษ์นะคะคุณครูเมืองชื่นศิลาวันค่ะคุณครูที่มันเกตนะคะ และคณะครู วิลาพรสายปานครูคุณครูปานีครูมนา
นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศของกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ โดยเราก็จัดเตรียมทั้งสถานที่นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ คณะครูก็ร่วมแต่งกายชุดแฟนตาซีหรือธีมสีเขียวสีแดง ซึ่งเป็นธีมของวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ จัดเต็มไม่แพ้กันทั้งครูทั้งนักเรียนนะคะ ตอนนี้ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะ มีอะไรนะ ก็มี Snowman มาเซอร์ไพรส์นะคะ เดินสไลด์ข้างกันไปเลยทีเดียว สไลด์ข้างมาก็สไลด์ข้างกลับค่ะ น่ารักเชียว
Christian all over the world, all over the world celebrate Christmas to recommend date of birth, the birth of Jesus Christ. Do you know Jesus Christ? One, two, three.
หลังจากพิธีเปิดนะคะ คณะคุณครูนะคะ ก็ได้แจกลูกอมขนมให้กับเด็กๆนะคะ กิจกรรมวันคริสต์มาสที่โรงเรียนนะคะ ก็จะจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีการแต่งชุดแฟนตาซีนะคะ มีการแสดงโชว์ของแต่ละห้องนี่นักเรียนก็จัดเต็มเลยค่ะ มีหลายแบบทั้งแฟนตาซีและเป็นซานต้าซันตี้นะคะ
And next, I would like to introduce our host of in festival today. Please welcome พี่ลิลลี่ and พี่เต้ค่ะ
คณะครูกลุ่มสาระอื่นนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมนะคะ แต่งชุดแฟนตาซีสวยงามนะคะ เพื่อเป็นการอวยพรให้เด็กๆนั่นเองค่ะ
ภาษา
ภาษาอังกฤษเวอร์ชันเพลงโคราชเคยได้ยินไหม อ่ามองเมื่อกี้ก้มอยู่มองเลย อะไรวะ
เด็กๆนะคะ ก็มีการแต่งตัวแต่งชุดนะคะ เพื่อขึ้นแสดงโชว์บนเวทีนั่นเองค่ะ
Good morning, teacher and student. Today we are here to celebrate
ไม่ถ่ายหรอก ไม่ต้อง
a special time of joy being together. This festival, this festival is all Merry Christmas and let's start the fun!
สวัสดีตอนเช้าคุณครูและนักเรียนวันนี้พวกเรามาฉลองคริสต์มาสซึ่งเป็นช่วงเวลาพิเศษของความสุขและการอยู่ร่วมกัน เทศกาลนี้เป็นเรื่องของการแบ่งปันความห่วงใยและความสุข มาสนุกไปกับการตกแต่งและบรรยากาศ
สาระภาษาต่างประเทศ ขอขอบคุณคณะผู้บริหารและคณะครูทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ยังไงก็ขออวยพรให้ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ